สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับ ในการรีวิว map ของ Anime Last Stand ครับ วันนี้ครับมีการอัปเดตใหม่ครับเขาเรียกว่าการอัปเดตอีเวนต์นะครับอย่าง Godly Rush ครับอ่าเป็นการต่อสู้นะครับ เพื่อนะครับที่จะได้ตัวรับอย่างท่าน Ainz ครับท่าน Ainz ครับจาก Overlord ครับตัวนี้เลยครับที่ผมจะมารีวิวให้น้องๆดูเลยครับ เป็นไงฮะ skin สวยไหมท่าน Ainz ครับตัวนี้เลยที่จะ drop นะครับน้องๆนี่ ตัวนี้นะครับนี่เป็นไงสวยไหมครับ ตัวนี้ครับเป็น buff grid เลยนะครับ เป็น buff grid ก็คือเป็น buff ระดับ ศูนย์จุดศูนย์สาม เลยครับอ่าท่านอายได้จากไหนครับน้องๆทุกคนท่านอายได้จากนี่อ่าเดี๋ยวพี่จะพาไปดูครับ เรากดมาที่ raid ครับ แล้วก็วิ่งมาเลยครับ นี่มาลงตรงนี้ครับ BossRush ครับนี่นะครับ มีการันตีทั้งหมด สี่สิบ รอบนะครับ มีการันตี สี่สิบ รอบครับ โดยนะครับ ถือว่าเก่งเอามากๆสำหรับตัวละครนะครับ BossRush เราต้องมีทีมที่แข็งแกร่งหรือว่าวางแผนดีๆนะครับ ถึงจะได้ตัวรับอย่างนี้มา มีการันตีให้ทั้งหมด สี่สิบ รอบครับ อ่าสำหรับอัปเดตนี้ นี่ ถือว่าสวยไหม ถือคาถาสวยนะผมว่านะ นี่น้องอาจจะหมุนรอบตัว ก็ถือว่าทำมาได้สวยครับทำมาได้สวยเลยจริงๆครับ ก็ตัวนี้ครับเป็น buff grid นะครับ แล้วก็ผมได้นะครับทำการนะครับอัพ skill tree ครับ เป็นแบบสาย critical อ่าเนี่ยครับ เราเน้นสาย critical เลยเพราะว่าตัวนี้เป็น buff ที่ตึงที่สุดในเกมแล้วนะครับ เป็น buff grid นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวละครตัวนี้ว่ามันจะโหดและตึงขนาดไหนนะ ทุกคนนะไปเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันครับในด่านของ Infinite อ่าไปทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกัน อ่ะมาครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ท่านอายของเราเลยครับในเกม Raid Infinity กันเลยครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับท่านอายว่าจะโหดและตึงขนาดไหนครับ ค่าวางของท่านอายนะครับ ท่านอายของเราเองอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เค ครับอ่ะเริ่มต้นเลยครับ เริ่มต้นวางท่านอายเลยนะครับ นี่จะโหดขนาดอ่ะเรามาดูกันอ่ะท่านอายครับ วางเริ่มต้นครับ damage อยู่ที่ สี่จุดสี่หนึ่ง ล้านครับ โอ้โหครับ วางนะครับ ตีติด fear เลยครับ น้องๆนี่ครับ ขึ้นสถานะ fear เลยอ่ะเดี๋ยวพี่วางตัวท้ายไว้กันไว้หน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่าโหโหดนะ น้องๆโหดนะ วางติด fear เลยครับ โอ้โห ถือว่าโหดนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันครับว่า มีเอฟเฟกต์ยังไงบ้าง นี่ วางทีเดียวครับ ตีแบบ Full เอ โอ อี เลยโอ้ทุกคนเป็นไง ตึงไหม นี่ เฮ้ย ถือว่าโอเคเลยครับทุกคน ถือว่าเจ๋งว่ะ เอฟเฟกต์เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ่ะเดี๋ยวเรา เราคูณสามไปเลย นี่ทุกคน เฮ้ย เป็นวงครับ แล้วก็พอตีเต็ด summon ออกมาครับ น้องๆ เฮ้ย เจ๋งว่ะอ่ะเดี๋ยวขอไปดูว่าเลือดเท่าไหร่น้องๆโอ้โหเลือด เลือดประมาณสี่ล้านครับ ประมาณสี่ล้านครับทุกคน เฮ้ย แสดงว่าตัวนี้ถือว่าเก่งนะ อ่ะ ไม่ไม่ธรรมดานะครับ skill แค่นี้เหลือเหลือเกินแล้วครับ skill แค่นี้ครับ แล้วก็วางนะครับ ไม่ตีแอร์นะครับน้องๆ ไม่ตีแอร์ อ่า อ่าเดี๋ยวพี่วางวางตัวแอร์ดักไว้ข้างหลังหน่อยแล้วกันเนาะ เพื่อเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า วางครั้งแรกครับ ไม่ตีแอร์ครับ ตีกาวอย่างเดียวนะครับ น้องๆ ถือว่า skill โหดเลย อ่ะ มาครับ เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่สองกันนะครับ อัพขั้นแรกแล้วกัน ถือว่าเป็นการอัพขั้นแรกครับ อัพขั้นแรกเลยครับ ค่าอัพอยู่ที่ สิบเค ครับ อ่า อัพขั้นที่หนึ่งครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดสามแปด ล้านครับ ระยะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ แล้วก็ cooldown ที่ สี่จุดสาม ครับ โอ้โห เหมือนเหมือนเข้ามาในอุโมงค์นะครับ เหมือนเข้ามาในอุโมงค์ที่เป็นหลุมดำ อ่า เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมครับ พอมี monster ออกมา แล้วก็ summon ออกมาเรื่อยๆครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่า summon เลือดออกมาประมาณ สี่ ล้านกว่าๆอ่ะ น้องๆ เห็นไหมครับ อ่า เนี่ย สี่ ล้านกว่าๆครับ ยังไม่ตีตัวแอร์นะครับ ยังไม่ตีตัวแอร์ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอัพขั้นที่สองกันต่อ อัพขั้นที่สองครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าเค ครับ damage ครับ อยู่ที่ สิบสามจุดสอง เอ็ม ครับ โอ้โห ครับ แล้วก็วงการโจมตีครับ เพิ่มขึ้นครับ เป็น ห้าสิบเก้า ครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สี่จุดสาม อุ้ย ถือว่าโหดนะ เฮ้ย โอเคเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่สามกัน อัพขั้นที่สามครับ รูปแบบการโจมตียังเป็นแบบ Full เอ โอ อี เหมือนเดิมครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ จากการโจมตีพื้นครับ เป็นแบบไฮบริดครับ เฮ้ย skill สวยครับน้องๆ นี่ เป็นไง เฮ้ย เจ๋งว่ะ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านครับ วงการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดแปด ครับ cooldown อยู่ที่ สิบจุดสี่ โอ้โห มหาโหดน้องๆ โหดเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูท่านอายใกล้ๆเนาะ เราดูท่านอายว่ามันเป็นท่าทางยังไงนะครับ อ่า เนี่ยท่านอาย เป็นการปล่อยพลังออกมาครับ นี่นี่ โอ้โห ปล่อยพลังสายเวทออกมา โอ้โห เนี่ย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 ครับน้องๆ ดูครับ summon ออกมา ห้าสิบหก ล้านครับ เฮ้ย summon ออกมาเท่ากับ เดี๋ยวนะ น้องๆทุกคน summon ออกมาตัวละคร ห้าสิบหก ล้าน เท่าเท่ากันกับตัวนี้เลยครับ นี่ เท่าเท่ากันกับ damage เลยของท่านอาย อ่ะ เดี๋ยวขอดูตัวนี้ครับ Turn Enemy โอ้โห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แสดงว่า summon ออกมาครับที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มี มี มีสิทธิ์ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสครับที่ฆ่าศัตรูแล้วครับ จะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นลูกน้องของตัวเองครับ อ่า มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในการฆ่านะครับ จะเปลี่ยนนะครับศัตรูครับและ summon ออกมา โอ้โห damage เท่า damage ของตัวเองนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา น้องๆ ไม่ธรรมดา เฮ้ย น่าหาครับน้องๆ ถือว่าเป็นตัวโกงเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่สี่ครับ มาอัพขั้นที่สี่ครับน้องๆ อัพขั้นที่สี่ครับ damage จะอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสอง ล้านครับ วงการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า ครับ แล้วก็ cooldown ที่ เก้าจุดแปด โห ถือว่าตีนานนะ แต่นะครับ แต่ตีแบบ Full เอ โอ อี ครับ ยังถือว่าโกงอยู่เลย ดูดิครับน้องๆ เป็นไง เป็นเขตของ เป็นเขตของไสยเวทนะ ใช้คำนั้นเลยดีกว่า โอ้โห โหดครับน้องๆ โหดเลย อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่ ห้า กันครับ อัพขั้นที่ห้าครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านครับ วงการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสิบห้าจุดเก้า ครับ โอ้โห แล้วก็ cooldown ที่ เก้าจุดหนึ่ง อืม น้องๆ แล้วก็ดูดิครับ summon ออกมาครับ ทั้งตัวแอร์และตัวพื้นเลยครับ ว้าว ถือว่าไม่ธรรมดา ตัวนี้ต้องทำครับ น้องๆ ตัวนี้ต้องทำ บอกเลย ถือว่าโหดใช้ได้ครับ เป็นตัวทั้ง damage แล้วก็ตัว support ในตัวครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าสามารถ summon ตัวศัตรูออกมาได้ครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นโอกาสที่เยอะมากครับ ในการที่จะ random แล้วก็ summon นะครับ จากการฆ่าศัตรูนะครับ แล้วให้มาเป็นบริวารของเราเดินมาชน monster ครับ โอ้โห อ่ะ มาครับ เดี๋ยวเรามาอัพขั้นสุดท้ายครับ ตัวละครอย่างท่านไออุนโกเนี่ยนะครับ มีลำดับการอัพอยู่ที่แค่ หก ขั้นเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาอัพเกรดขั้นสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ แปดร้อย เค ครับ โอ้ อ่ะ ท่านไอครับ ค่าอัพทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ห้าสามแปด เค ครับ ก็ลองเอาไปทำสัดส่วนหารดูเอานะครับ น้องๆ แล้วก็ค่าอัพขั้นสุดท้ายครับ จะมี skill กดครับ skill กดครับคืออะไร skill กดก็คือนะครับ มีนะครับ deal damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าของ damage นะครับ แล้วก็แบบ Full เอ โอ อี โอ้โห เอาง่ายๆว่าท่านไออุนโกเนี่ยครับ ตีเป็นแบบ Full เอ โอ อี ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบครับ อ่า damage นะครับ skill กดเนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า โอ้โห สุดยอดครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เป็นไงทุกคน แล้วก็ summon ออกมา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลือด monster ที่ summon ออกมานะครับ เรามาดูเลยว่ามันโหดขนาด โอ้โห เดี๋ยวนะ มาดูใกล้ๆครับน้องๆ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านนะครับ นี่ อ่ะตัวนี้ ตัวเมื่อกี้ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน อ่ะประมาณนี้ครับ สองร้อยห้าสิบสอง สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตาม ตาม ตามตัวนี้เลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตามตัวนี้เลยครับ บวกขึ้นบวกลบนิดนิดหน่อยๆครับ แล้วก็ตัว monster ต่างๆ โอ้ถือว่าโหด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill กด skill กดเนี่ยนะครับ เนื่องด้วยนะครับตัวนะครับ ตัว monster เองน่าจะนะครับ ไม่แบบว่าเลือดยังถือว่าน้อยครับ skill กดก็คือเอาเป็นง่าย ๆ ก็คือ พอกดแล้วครับ น่าจะเป็นนะครับ น่าจะเป็นปล่อย damage ทั้งหมดนะครับ สะสมของตัวเองอย่างตัวเนี้ยสองร้อยเจ็ดนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าก็คูณเอาแล้วกันครับ ประมาณเท่าไหร่น้องๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะกดเครื่องคิดเลขดูแล้วกันนะครับ ว่ามันโหดขนาดไหน โอ้โห ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ตุ้มต้ามเหมือนกันนะถ้าบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าคูณไปเลยครับ สองศูนย์เจ็ด โอ้โห สามหมื่นกว่าล้าน โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ไม่ธรรมดา อ่า ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกดดูแล้วกันครับว่า skill กดจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ กด skill กดนะ บุ้ม อ่ะ เดี๋ยวดูครับ สิบห้าวินะครับ นับเลย บุ้ม อ่า ถือว่า skill ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่แต่ skill ยังระบุไม่ชัดเจนครับ มี cooldown ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วิ ประมาณนั้นเนาะ โอ้โห ดูสิ น้องๆ มันอะไรจะโหดขนาดนั้นครับ เฮ้ย ถือว่าโอเคครับ น้องๆ ถือว่าเป็นตัวที่สวยเลยทีเดียวก็ น้องๆ คิดว่ายังไงครับกับตัวละครตัวนี้สำหรับพี่ถือว่าโหดเอาเรื่องครับตัวละครของอย่างท่านไออุนโก น่าหาครับสำหรับใครที่ลงไม่ไหวก็เดี๋ยวไปดูคลิปแนวทางการ เอ เอฟ เค ครับว่ามันจะนะครับ มีวิธีในการ เอ เอฟ เค ยังไง โอ้โห โหดจัดชัดจริงน้องๆ ไปครับน้องๆทุกคนครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณน้องๆทุกคนครับ ที่เข้ามาชมคลิปในครั้งนี้นะครับสำหรับการรีวิวของท่านไออุนโกสำหรับการอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ครับอีเวนต์นะครับ Boss Rush ในครั้งนี้ครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนครับรีบๆนะครับรีบๆเล่นกันเพราะว่าถือว่าเป็นมีอีเวนท์ที่เป็นระยะสั้นอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็มีของนะครับที่เอาไปแลกแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้มากมายครับ หวังว่าน้องๆทุกคนคงจะถูกอกถูกใจกับการรีวิวตัวละครในครั้งนี้นะครับ ก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับ ปีนี้ก็ใกล้จะถึงสิ้นปีแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนนะครับ คงจะเล่นเกมอย่างสนุกนะครับ แล้วก็ขอให้มีขอบเขตในการเล่นเกมครับ ขอให้สอบกันได้คะแนนดีๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาครับ น้องๆทุกคน สวัสดีครับ